ลั้ลลาชลบุรี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ลั้ลลา
วาไรตี้ซีซั่นสอง
ซีซั่นสอง นี่
มาแบบรวดเร็วมากนะฮะ
ไง อ่าท่าก็แบบเปลี่ยนใหม่ปรับมา
ทุกอย่าง เปลี่ยนไป
ดูดูนี่แบบว่ามี
ใช่
prop อะไรอย่างงี้เยอะ
ถูกต้องแล้วนะฮะ ก็แน่นอนก็อยู่กับเราเหมือนเดิมนะฮะ กับผมครับดีเจไก่อังคนาวินยงฮวนนะครับ
ใช่แล้ว และก็ใบเฟิร์นสุนิสาคชเวชค่ะ
และวันนี้นะฮะ ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่องราวที่เราจะเอามาเล่าสู่กันฟังแบบว่า
แน่นอน อืม
ให้คุณ
ไงคะ
ใกล้กับเรามากขึ้น
อ่า
แบบว่า face to face อะไรแบบนี้เลย
ขนาดนั้นเลยอันนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเราจะเจาะกลุ่มคนดูมากขึ้นเนาะ
ใช่แล้ว อย่างนั้นเลยนะฮะ และแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญคนแรกของเราต้องติดตามนะฮะ
อืม ใช่แล้ว
สตาร์เชิญวันนี้มัน
เราจะพาไปสนามแข่งรถ
โอ้ยมันเลิศมากมันน่าเสียที่สุด
แต่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่ใช่รถยนต์อย่างนี้นะ
ถูก เดี๋ยวต้องรอดูกันนะฮะ
อ่า ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ถูกต้องแล้วนะครับ และช่วงสุดท้ายวันนี้ช่วงใหม่เลย
ยังไงคะ
ล่าสุด
เป็นช่วง
ตอนนี้เทรนด์นี้มาแรงมาก
อะไรคะ
คลิป
เออจะเป็นอะไรจะพูดถึงอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้
เออ อาจจะเป็นคลิปดีเจไก่หลุดไป
วาย
แล้วมา
ใช่หรือเปล่า
เล่าสู่กันฟังอย่างเงี้ยต้องรอลุ้นดูกันนะฮะ
เออ
แต่ว่าช่วงนี้ช่วงแรกนะครับลั้ลลาชลบุรีครับเฟิร์น
เออ ใช่แล้วค่ะวันนี้เนี่ยมีเรื่องมาเล่า
อืม
พูดถึงเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเขาก็จะพูดเออเป็นเขาเรียกว่าวันโกหกแห่งชาติ
ครับ โกหกอีกแล้ว
อืม
ทุกวันที่เราก็โกหกอีกแล้วนะ
ไม่อันนี้คือวันพิเศษไงที่แบบว่าโกหกกันโดยที่ไม่โกรธเลยนะหรือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าวัน
อ๋อ
April Fool Day
ดูแย่มากอ่ะ
ก็คือว่าอันเนี้ยมันแบบว่าจริงๆมันคือวันขึ้นปีใหม่
อืม
เออของฝรั่งเศสเขาแต่ว่าเขาแบบปรับไง
ครับ
ปรับเปลี่ยนเพื่อให้วันปีใหม่เนี่ยเป็นวันที่หนึ่งมกราคมเหมือนกันแบบเป็นสากลอะไรอย่างนี้แต่ว่ามีบางคนที่เขาเหมือนไม่รู้ข่าวสารนี้เขาก็เลยนึกว่ายังเป็นวันที่หนึ่งเมษายนอยู่คนที่เขารู้อ่ะก็เลยแบบแกล้งแกล้งโกหกว่าเออเนี่ยปีใหม่ยังเป็นวันที่หนึ่งเมษายนนะอะไรอย่างนี้
เออ อืม อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้วันเนี้ยเป็นวันที่โกหกกันโดยที่โดยได้ที่แบบไม่มีใครโกรธอืมแล้วก็แบบ
ครับ อืมอย่างนี้นี่เอง
ตามข่าวหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาก็จะลงเลยนะว่าแบบมีข่าวที่แบบว่าเขากุขึ้นมาอะไรเงี้ยพออีกวันนึงเขาก็มาแก้ข่าวว่าข่าวเนี้ยไม่เป็นเรื่องจริง
ครับ โกรธไหม
บางบางทีมันก็อาจจะแบบคงไม่ถึงกับขนาดแบบว่าเรื่องใหญ่โตอะไรเงี้ยอาจจะแค่แบบโกหกว่าเธอหล่อนะอย่างงี้
อืม วิแรงงานเนี้ย
<laughs> โอ้
แต่ก็โอเคคือเราก็ยังดีใจว่าพูดออกมาอย่างนี้แล้วก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเออ
ยลาเล่ อ๋อ เห็นไหม
โกหกตัวเองต่อไง ก็ไม่โกรธไม่โกรธนะฮะ
<laughs>
ก็ถือว่าเป็นเรื่องสนุกๆที่เกิดขึ้นได้จากการโกหกนั่นเองนะครับแต่ว่าพูดถึงเนี้ยเรื่องการโกหกแล้วนะ
เออ อืม
คือผมคิดถึงเรื่องหนึ่งเป็นการ์ตูน
เรื่องอะไรคะ เรื่อง
พินอคคิโอ
อ๋ออ๋อที่โกหกแล้วจมูกจะยาวๆใช่ไหม
ใช่แล้วนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยเฟิร์นจะเข้าใจว่ามันเป็นการ์ตูนที่เกิดขึ้นมาจากวอลต์ดิสนีย์ถูกไหมฮะ
อ๋อ ใช่ใช่เพราะว่าจำได้ว่าเคยดู
จริงๆไม่ใช่นะ
อ้าวทำไมอะคะ
จริงๆเนี่ยมันมาจากวรรณกรรม
จริงเหรอ
ที่คอลโลดิเขาเขียนไว้
โอ
เมื่อนู่น้เลยฮะ ปีคศ หนึ่งแปดแปดศูนย์ นะครับเขาเขียนไว้แล้วก็ก็คือตอนตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็คือพินอคคิโอต้องตายนะ
อืม ยังไงคะ
ก็คือตอนจบมันจริงต้องตาย
เอ้าเหรอ
เออเพราะว่าวรรณกรรมนี้เป็นวรรณกรรมของอิตาเลียนเขาเขาเขียนไว้อืมคือ
อ๋อเขาก็เลยเอามาปรับใหม่อย่างนี้เนาะ
ปรับใหม่เพราะปรับใหม่เนี่ยก็คือให้ หุ่นไม้เนี่ยมีชีวิตขึ้นมา
อืม อืมใช่ค่ะตอนสุดท้ายคือเป็นเด็กผู้ชาย
เออ ใช่ เออแล้วก็
มีชีวิตขึ้นมา
มีจมูกที่ยาว มันคือการลงโทษอย่างหนึ่งไง
อืม เอ้าเหรอ
ใช่ว่าแบบว่าเอ้ยเธอโกหกอ่ะก็ต้องมีอย่างเงี้ยลงโทษแบบว่าทำอะไรก็ไม่สะดวกแต่เรามองในมุมใหม่นะ
อืม ยังไงคะ
ง่ายจะตายแบบว่าจะเอาผ้าที่แขวนอยู่จมูกเกี่ยวสิ
อ๋อเลิ
<laughs> เอามาเออแล้วก็เอาไหลลงมาตามอย่างเงี้ย
ศ อ้าวอย่างนี้ไงก็บอกว่าคนที่แบบชอบทำศัลยกรรมจมูกไม่ต้องทำไงจมูกยาวอยู่แล้วนี่
อืม ไม่ต้องทำ เออ
สวย
อย่างนี้แหละเดินเราจะเชิดออกไปนอกบ้านได้เลยนะเป็นเรื่องที่ดีจะตายนี่แหละก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าหลายคนไม่รู้นะก็เอามาเล่าสู่กันฟังในช่วงแรกช่วงนี้
เอ อ เออ เนาะ ใช่แล้ว วันนี้นี่ก็บอกว่าถือว่าเราก็ได้รับรู้เกี่ยวกับเรื่องพินอคคิโอด้วยนะแล้วก็แบบว่าวันโกหกด้วยอ่า
ใช่ วันโกหก อืมนะฮะ
แต่ว่าอย่างที่เราพูดกันไปเมื่อต้นรายการนะคะว่าช่วงต่อไปลั้นลาสตาร์ชนเนี่ย
ความเร็วเหรอ
ใช่แล้วพูดถึง
ทำไมต้องเร็วอ่ะ
ความเร็วความแรงเพราะเป็นสนามแข่งรถนั่นเองที่เขาบอกว่าแข่งรถดริฟต์กันแต่จะเป็นรถอะไรเนี่ยต้องไปดูช่วงลั้นลาสตาร์ชน
อ๋อ ใช่แต่ว่าตอนนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
อืม
เหมือนเดิมครับ
ไงคะ
นักช็อปอย่างเราจะต้องไปนะ
ไปไหน
ลั้ลลากันช่วงนี้ครับตลาดนัดจตุจักรชลบุรีไปเลย